และนี่ก็คือที่สุดของเครื่องปรินเตอร์ที่เอาไว้ปริ้นฟิล์มนะครับ HP DesignJet Z หก ตัวนี้เนี่ยเรา test มาแล้ว Inkman test มาแล้วว่าสำหรับเครื่องปรินเตอร์ที่ปริ้นฟิล์มเนี่ยไม่ว่าจะเป็น T Series รุ่นไหนหรือ Z Series รุ่นไหนผมว่าตัวนี้คุ้มค่าสุด และที่อยู่ตรงนี้ก็คือ Z หก สี่สิบสี่ นิ้วเป็นตัวใหญ่ที่สุดของ Z หก เลยสำหรับ Z หก นั้นคุณลูกค้าสามารถเลือกออปชันได้ สอง ไซส์นะครับก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้วกับ สี่สิบสี่ นิ้ว นี่คือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดพิมพ์ เอ ศูนย์ ได้ใหญ่ๆไปเลยนะครับแต่สำหรับงานบล็อกสกรีนเนี่ยลูกค้าก็คงจะเลือกสักแค่ ยี่สิบสี่ นิ้วจริงๆก็น่าจะตอบโจทย์แล้วนะครับแต่ถ้าจะให้คุ้มค่ากว่าก็ซื้อตัวใหญ่ไปเลยเผื่อรองรับงานรูปถ่ายรองรับงาน power user พวก แคด พวกนี้คือสบายมากเลยแต่เครื่องตัวนี้มันมี หก สีนะครับก็คือ ซี เอ็ม วาย เค แต่ว่าดำเนี่ยจะมีดำด้านมาด้วยนะครับและมีสีแดงที่เขาเรียกว่า Chromatic Red มาที่จะทำให้เครื่องตัวนี้พิมพ์สีได้สวยแล้วก็มี color gamut ที่ใหญ่มากๆกว้างมากๆทำให้รองรับงานรูปถ่ายได้ดีทีนี้สำหรับงานปริ้นฟิล์มเนี่ยเขาต้องเน้นความดำครับคือต้องดำมากๆเลยนะฮะมัน T Series ที สองสามศูนย์ นะครับที่ถูกกว่านะคะถูกกว่าก็ใช่คุณภาพมันก็ต่างกันนะครับถ้าคุณลูกค้าเน้นเอาที่สุดเลยนะครับของความดำบนฟิล์มตัวนี้เลยครับ Z Series Z หก นะครับ Inkman test มาแล้วเพราะมีต้องสองดำมีดำปกติแล้วก็มีดำด้านนะครับท้ายที่สุดแล้วสนใจเครื่องปรินเตอร์ HP DesignJet ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนไม่ว่าคุณจะไปปริ้น แคด นะครับหรือว่าจะเอาไปปริ้นรูปนะฮะอ่ะความละเอียดตัวนี้ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็คือ maximum ที่สุดของเรื่องความละเอียดแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ Postscript นี่ก็สำคัญ HP ตัวนี้มี Postscript มาให้ด้วย Postscript คืออะไรก็คือเป็นเหมือนสคริปต์ที่เอาไว้ปริ้นงานโดยที่มันจะไม่ compress ไฟล์หรือว่าไม่บีบอัดไฟล์ทำให้ลายเส้นใน แคด ใช่ไหมครับใน Illustrator อย่างเงี้ยมันสูญหายไปแปลว่าถ้าเกิดคุณเอาไปปริ้นงานพวกแบบวาดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ลายเส้นเนี่ยตรงอันนี้สำคัญมันต้องตรงและมันต้องไม่หายไม่ว่าจะบางแค่ไหนนะครับตัว Postscript นี้มีมาให้พร้อมกับเครื่อง Printer HP ตัวนี้นะครับถ้าซื้อแยกนี่คือหลายหมื่นบาทเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้มีมาให้เลยซอฟต์แวร์ใช้ง่ายช่างของเราไปส่งและติดตั้งให้สนใจติดต่อ Inkman ได้เลยทุกสาขาโทรมาหาเราแอดไลน์เราหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราเข้ามาที่โชว์รูมเราที่หลักสี่ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันที่ Inkman ครับ